นี่เพื่อมีโอกาสได้ศึกษา ร่วมกันในเรื่องการปฏิบัติ บางทีเรานั่งปฏิบัติยาวๆแต่ว่า สติสัมยาต่อเนื่องไม่พอก็ปล่อยให้โอกาสให้นิวรณ์ ให้ ความ ง่วงเหงาหานอนความฟุ้งซ่านความสลึมสลือเข้ามา เนื่องจากความต่อเนื่องของสติสัมยา ไม่เข้มแข็ง ก็ค่อยเตือนกันเป็นระยะ ทั้งนี้เพราะเรา มีอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ คือจิตยังไม่เข้มแข็งพอ เมื่อจิตยังไม่เข้มแข็งพอก็ ปัญญาก็ยังไม่ ไม่ไม่ทำงาน เหมือนเราถือของ บางคนถือของหนักได้นาน เพราะเขามีวิธีการถือ บางคนถือของหนักได้ไม่นานเพราะไม่รู้จักวิธีการถือ สมัยเมื่อเป็นเด็กเนี่ยมาหาบน้ำตั้งแต่ กลางทุ่งห่างบ้านประมาณเกือบกิโลเนี่ยต้องไปตักน้ำทุกวัน ทีนี้เราไปหาบน้ำเนี่ย ทั้งสองข้างข้างแล้วประมาณสิบหรือยี่สิบกิโล กว่าจะไปถึงบ้านเนี่ยเราจะหาบยังไงที่จะ ไม่ให้น้ำกระชอกหาบอย่างไรที่จะไม่ต้องหยุดกลางทาง เพราะว่ามันจะไม่ทันเต็มตุ่ม ตุ่มหนึ่งก็ใหญ่กว่าจะเต็มก็ไปตามก็ห้าหาบหรือสิบหาบ ซึ่งนั้นหมายความว่าจะต้องมีวิธีการหาบอย่างไรที่ทำเวลาด้วยแล้วก็ได้น้ำเยอะด้วย น้ำไม่หกกลางทางด้วย ซึ่งต้องใช้ทั้งสติสมาธิปัญญา แม้แต่ไปป่าไปเขาเนี่ยไปแบกไม้ไปหาฟืน <coughs> จากบ้านไปหาภูเขา ระยะทางเป็นกิโล กว่าจะได้ฟืนมาพอ โดยเฉพาะหน้าหนาวผิงไฟ ก็ต้องขนกันหลายเที่ยว หรือบางทีก็ไปเผาถ่าน ไปตัดไม้ ซึ่งมันได้ฝึกเรื่องของ บริหารสติสมาธิปัญญามาแต่เล็กๆแต่เมื่อเรามาปฏิบัติภาวนาแล้วก็ว่าโอ้มันเป็นเรื่องเดียวกัน เราจะทำยังไงให้การเดินจงกรมได้ต่อเนื่องได้ยาว ทำยังไงการสร้างจังหวะต่อเนื่องได้ยาว <coughs> โดยที่ไม่มีนิวรณ์หรือความ หนักความเหนื่อยเข้ามา เบรกตรงกลาง มันก็ได้ใช้ทุนนั้นมา ที่เรียกอินทรีย์มันก็เข้มแข็ง สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์แบบนั้นมาเลยเนี่ย ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็หนักก็เหนื่อยก็หยุด ก็ไม่ไม่สามารถต่อเนื่องได้เพราะความอดทนไม่เพียงพอ พออดทนไปนานๆนี่ใจมันจะหลุดจะขาด เพราะว่าจิตไม่เข้มแข็ง เพราะฉะนั้นคนเรามันต่างกันตรงอินทรีย์อินทรีย์ห้าพละห้า โพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดตามมานะ สติปัฏฐานสี่ เป็นเรื่องต้น ก็คือการเจริญสติแบบที่เราทำเนี่ยเป็นการเจริญสติที่สบายที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการอื่น คือมีการ ยืดหยุ่นปรับเปลี่ยนเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา ไม่ได้ บังคับกับเกณฑ์อยู่ในอิริยาบถอันใดอันหนึ่งนะ นั่นก็ถือว่าเราโชคดีที่ได้พบวิธีการหลวงพ่อเทียน สามารถจะรักษา ความตื่นตัวได้ยาวนานที่สุดเท่าที่ศรัทธาเรามีเท่าที่ความเพียร เรามีเท่าที่ความขันติความอดทนเรามี แต่บางคนเนี่ยใช้ คุณธรรมเหล่านี้น้อยเกินไป หนักหน่วงนิดหน่อยก็จะ ไม่ไม่สู้ความพยายาม อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกี่ยวกับอินทรีย์ยังไม่เข้มแข็ง อินทรีย์อ่อนนะ คำว่าอินทรีย์อ่อนหมายถึงว่ามีครบอยู่ศรัทธาก็มี ความเพียรก็มีสติก็มีสมาธิก็มีปัญญาก็มี ครบอยู่ อินทรีย์ทั้งห้า แต่ว่าเวลา ไปทำอะไรของหนักๆยากๆเนี่ย กำลังมันไม่พอ เหมือนจะให้เด็ก สิบขวบ แบกปูนหนึ่งถุง ห้าสิบกิโลเนี่ย ใช้เวลาสิบเมตร มันจะยกไม่ขึ้นทั้งๆที่มันก็มีกำลังพละกำลัง แต่มันก็ยกไม่ขึ้นหรือขึ้นแต่ว่ามันเอาไปไม่ไหวหรือเอาไปไหวแต่เอาไปไม่ได้ไกล แต่ผู้ใหญ่คนหนึ่ง อายุยี่สิบสามสิบไปแล้วเนี่ยปูนห้าสิบถุงก็ยกขึ้นบ่าไปรวดเดียวถึงเลย นี่เขาว่ามีพละห้าหมายความว่ามีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาก็มีกำลังด้วยนะ เพราะนั้นความอดทนความเพียรเป็นกำลัง เราก็ต้องพัฒนา แต่ถ้าเด็กคนนี้มันฉลาดมันมีปัญญามากกว่าผู้ใหญ่ มันก็เอาไปถึงเหมือนกันมันอาจจะไม่ต้องยกทั้งถุง เมื่อแก้ถุงออกเอาไปทีละห้าโล สามโลสี่โล มันจะช้าหน่อยแต่มันก็ไปถึงเหมือนกัน คือปัญญาถ้ามีปัญญาแล้วเนี่ยมันมีวิธีที่จะรักษาความเพียร ได้ ถึงจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ สามารถไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกัน สมัยอาตมาเป็นเด็กเพื่อนมันหลอกให้ว่ายน้ำข้ามน้ำยม ซึ่งเราไม่เคยว่ายข้ามเราก็เคย ว่ายแค่ห้าเมตรสิบเมตรแต่น้ำยมมันกว้าง ร้อยเมตรอย่างเงี้ยพอไปถึงกลางน้ำเนี่ยมันหมดกำลัง หมดกำลังทำไง ใจมันจะขาดมันก็จะ ช็อกจะจมน้ำ ทีนี้เราเคยว่ายน้ำว่าเออถ้าหากว่าลม มันหนักมันหายใจมันจะหมดเราก็ใช้วิธีเลี้ยงตัว นะ เดี่ยวกันเชียงสักพักหนึ่ง พอกำลังมันฟื้นขึ้นมาแล้วก็ว่ายต่อไปได้อีก เพราะฉะนั้นการใช้ปัญญาเกิดขึ้นหมายความว่ามันมีสติมาก่อน สติระลึกได้ว่าเออตรงนี้ในวิกฤตอย่างนี้ต้องต้องใช้ตัวนี้ ในเวลาทำความเพียรไปสัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มง่วงมันก็สติมันก็เกิดเออถ้ามันเริ่มจะง่วงต้องใช้วิธีแบบนี้ หรือสร้างจังหวะไปสักพักนักสิบนาทีมันเริ่มจะเบื่อ สติมันก็บอกเออเบื่อแล้วต้องเปลี่ยนไปอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้สติปัญญามันก็ไม่เกิด สติไม่มาปัญญาไม่เกิด สติมันระลึกได้ว่าเออต้องทำนี้ปัญญามันก็ ก็สร้าง วิธีการขึ้นมาทันทีต้องทำนี้ให้ตื่น เพราะฉะนั้นมันก็จะ เป็นธรรมชาติเหมือนรถเขาผลิตมาก็โดยธรรมชาตินี้เหมือนกันไม่ได้มีเกียร์เดียว มีทั้งสี่ห้าเกียร์เนี่ย เวลาเกียร์นี้หมดกำลังแล้วควรจะไปเกียร์ไหน มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆคนเหมือนกันก็มีพละกำลังทั้งสี่ห้าอย่างเนี่ย แต่ตัวมันศรัทธาแล้วมันจะหมดเราจะใช้ความเพียรเพราะความเพียรมันจะหมดกำลังเอาใช้สติ เพราะสติมันจะหมดกำลังเอาใช้สมาธิเอาสมาธิมันจะหมดกำลังเอาใช้ปัญญา ไปจบอยู่ที่ปัญญาเมื่อมีปัญญาแล้วนี่หมายความว่าทั้งศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาทำงานได้ร่วมกันได้หมด นั้นวิธีการหลวงพ่อเทียนท่านจึงเน้นให้เกิดปัญญา เพื่ออะไรเพื่อเอามาใช้ได้ทุกทุกตัว ธรรมะทุกตัวถ้าขาดปัญญาแล้วมันก็มีความจำกัด เพราะปัญญานี่มันเหมือนกับตัว power ของเครื่อง เป็นพลังเมื่อ power หรือ แบตเตอรี่มันยังมีอยู่เนี่ยหน้าที่ของเครื่องทุกหน้าที่มันทำงานได้หมด แต่เมื่อ power หรือ แบตเตอรี่ของเครื่องมันหมดไอ้สิ่งที่มีอยู่ก็พอ ทำงานไม่ได้ หลักการอันเดียวกัน นะ เพราะนั้นจะทำให้เกิดปัญญานี่ไม่ได้ปัญญาที่เป็นโลกียะ ปัญญาโลกียะ โลกียะหมายความแก้ปัญหาข้างนอกกาย ปัญญาโลกุตระแก้ปัญหาในกายในใจนี่เองให้มันอยู่ได้ ให้มีประสิทธิภาพให้มีความเข้มแข็ง เพราะนั้นเรียกว่าใช้ปัญญาปัญญาที่จะต้องระวังด้วยว่าปัญญาแบบไหน ปัญญาแบบ กุศลหรืออกุศลปัญญาของวิชาหรืออวิชชา ปัญญาของบุญหรือปัญญาของบาป ปัญญาของโลภโกรธหลงหรือปัญญาของศีลสมาธิปัญญา มันจะต้องดูตรงนั้นด้วยนะ ถ้าเป็นปัญญาของโลกุตระปัญญาที่เป็นกุศลคือเป็นไปเพื่อแก้ปัญหาและความทุกข์ของตัวเอง โดยประการเดียว แต่ถ้าปัญญาที่เป็นอกุศลหรือเป็น ของอวิชชาก็อาจจะมุ่งแก้ปัญหาผู้อื่น เป็นไปเพื่ออกุศลโดยประการเดียว ไม่ได้ดีขึ้น สร้างปัญหาและความทุกข์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น นั้นเองหรือว่ามีปัญญาแต่ต้องดูด้วยปัญญาแบบไหนปัญญาสัมมาทิฏฐิหรือปัญญามิจฉาทิฏฐิ ปัญญาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นปัญญาเพื่อทำลายตนเองและผู้อื่นให้ลำบากเดือดร้อน การสร้างปัญหาทุกครั้งไม่ปัญหาภายนอกภายในปัญหาคนใกล้คนไกลในครอบครัวเพื่อนฝูงที่มันเกิดปัญหาเนี่ย เราว่าเราใช้ปัญญาเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ปัญญาเพื่อที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่ก็เราแยกไม่ออกเพราะว่าความแยบคายเราไม่พอ เพราะว่ามันเกิดอวิชชาเกิดตัวตนขึ้นมาก่อนปัญญาก็ไปรับใช้ตัวตนปัญญาก็ไปรับใช้อัตตา ไปรับใช้อวิชชานะ แต่ถ้ามันเกิดมีความอดทนมีความเมตตามีความเข้าใจมีศีลมีสมาธิปัญญาที่เกิดขึ้นก็เป็นปัญญาที่แก้ปัญหาต้นเหตุ ปัญหาก็จะไม่เกิด นะโดยประการทั้งปวง นั่นเองในวิธีการของพ่อเทียนจึงทำให้เราได้ปฏิบัติต่อเนื่องระยะยาวเราจะต้อง กราบต้องไหว้ต้อง นี้ท่านสุดเสียนสุดเกล้า มาถ้าไม่พบท่านวิธีการของท่านมาก็ตายไปรู้กี่รอบแล้ววันนี้เป็นบ้าเป็นประสาทไปไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่พบวิธีการของท่านทำให้เรามีทางออก รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาตัวเอง นะตลอด ทีนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะ ไม่ผิดไม่พลาดกว่ามันจะคนมันจะรู้มันฉลาดขึ้นได้มันก็ต้องโง่มาก่อน มันก็ต้องผิดมาก่อนเหมือนกันทุกคนแต่ปัญญาตัวนี้มันจะสอนให้เรา แก้ ข้อผิดพลาดได้เร็วขึ้น แก้ปัญหาข้อความทุกข์ได้เร็วขึ้นปัญญาตัวที่เราได้จาก วิธีการของพ่อเทียนเนี่ย เพราะมันมุ่งแก้ที่ต้นปัญหา เมื่อวานหลวงพ่อทำงานกับพระ ทำพลาดแบบไหนเรื่องไอ้ ติวไม้หรือว่า ผิวไม้เนี่ยมันบาดมือจวดเข้าไป เมื่อเกิดปัญญาเกิดสติขึ้นมาปั๊บนี่มันปิดเลือดทันทีเลือดไม่ทันได้ออกแผลลึกด้วยใส่ยาปั๊บ แผลมันก็สนิทได้ทันที ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเย็บไม่รู้กี่เข็มมัน เพราะฉะนั้นสติปัญญานี่ถ้าหากเราฝึกได้แล้วมันมันช่วยเรา นิ้วแทบจะขาดเลยนี่ แต่ว่าถ้าเราฝึกให้ดีแล้วนี่มัน มันเร็วจริงๆแก้ปัญหาได้รวดเร็ว เพราะมันอยู่ที่ใจของเรานะดังนั้นอุบัติเหตุอย่างเกิดได้สุดวิสัยเกิดได้แต่ว่าสติปัญญาถ้ามาเร็วเท่าไหร่ อุบัติเหตุและสิ่ง สุดวิสัยนั้นจะถูกแก้ไขได้ฉับพลันนะ ดังนั้นถึงบอกว่าให้สั่งสมเพราะนั้นตัวปัญญาจึงเป็นบุญสูงสุดเป็นยอดของบุญใครจะสร้างบุญกุศลมากี่แสนกี่หมื่นกี่ล้านก็ตามแต่ถ้าไม่เกิดปัญญาเนี่ยได้บุญ ไม่เท่าไหร่ได้บุญน้อยมาก แต่ใครก็ตามที่เจริญ กุศลให้เกิดปัญญาแล้วถือว่าสุดยอดของบุญแล้วได้บุญสูงสุด มันจะช่วยได้ทุกเรื่อง ไม่มีสตังค์แม้แต่บาทเดียวคุณก็อยู่ได้สบาย แต่คนไม่มีปัญญาเนี่ยมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านก็อยู่ได้ลำบากตนเองก็ลำบากคนอื่นก็เดือดร้อน ฉะนั้นพุทธศาสนาจึงสอนให้คนเกิดปัญญาโดยประการเดียว แต่ปัญญาตัวนั้นจะเกิดก็ต้องมีสติสัมปชัญญะเป็นหลักเพราะปัญญาเป็นผล สติสัมปชัญญะเป็นเหตุและสติสัมปชัญญะเป็นผลมีความเพียรเป็นเหตุ เรียกอาตาปี อาตาปีสัมปชาโนสติมาเวลาเราสวด เพราะนั้นเราต้องเพียรแต่เพียรนั้นมันจะทำให้เกิดสติสัมปชัญญะได้ต้องประกอบด้วยองค์สี่ประการ คือหนึ่งต้องระมัดระวังสิ่งที่เป็นอุปสรรคและปัญหาของเรื่องทั้งหมด สองเมื่อสติสัมปชัญญะยังไม่มากพอที่จะระมัดระวังได้ไม่อยากคิดมันก็เผลอคิดจนได้ ไม่อยากง่วงมันก็เผลอง่วงจนได้ไม่อยากเมื่อยมันก็เผลอเมื่อยจนได้เนี่ยมันสุดวิสัยทำไง ก็ต้องใช้วิธีแก้ไขทันที ใช้วิธีการที่สอง มุ่งแก้ไขที่ต้นเหตุ เราเพียรแล้วแต่ลังเผลอแต่ก็แก้ไข ทันที ประการที่สามเราต้องสั่งสมกำลัง ว่าทำไมเราจึงเผลอได้สั่งสมกำลังของสติปัญญาให้บ่อยขึ้นให้มากขึ้นให้ต่อเนื่องขึ้นให้สติปัญญามีกำลังมันก็เผลอน้อยลง ประการที่สี่เมื่อสติปัญญามีกำลังแล้วเนี่ยต้องรักษาไว้ได้ให้นานคงที่ นั่นคือความเพียรต้องต่อเนื่อง อันนั้นเองก็ คำสอนพระพุทธเจ้านี่มีเหตุมีผลมันมั่วไม่ได้มีหลักเกณฑ์กำกับหมด เพราะนั้นคนสมัยใหม่นี่เอามั่วตามความอยากของตัวเองมันเลยผิดพลาดมันเลยเป็นอย่างที่เราเห็นมันถึงยุ่งยากสับสน พระพุทธเจ้าคำสอนทุกๆข้อทุกกระทงความมีตัวบทบังคับไว้หมด มันจะดิ้นไปแบบลิ้นของคนไม่ได้ แต่ว่าเราจะต้องศึกษาท่านถึงให้มีปริยัติ นี่เพราะว่าถ้าเราไม่สนใจปริยัติเลยไม่รู้ว่าจะใครจะพาไปถูกไปผิดถ้าไปเจอคนพาถูกก็โชคดีไปคนไปเจอพาไปผิดก็ เราก็โชคร้ายไปทั้งๆที่เราก็หวังดีแต่ว่ามันกลายเป็นร้ายเพราะความไม่ ไม่แยบคายความไม่รอบคอบ เพราะนั้นเมื่อเราแยบคายรอบคอบ ตัวบทของท่านที่ท่านได้บัญญัติไว้เราก็ต้องใส่ใจจดจำ พิจารณาเราสวดทุกวัน ต้องจำ แต่สวดก็สวดแบบไม่มีสติสัมปชัญญะสวดกี่ปีกี่ชาติก็จำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าสวดมีสติสัมปชัญญะในสวดไม่นานก็จำได้หมดหนังสือสวดมนต์มาทั้งเล่มมาแทบจะจำได้หมด หลับตาเห็นหมดเพราะมันสวดด้วยใจ สวดด้วยสติสัมปชัญญะในช่วงที่สวด ต้องเข้าใจต้องใส่ใจในสิ่งที่กำลังสวด แต่ในเราส่วนใหญ่สวดแบบเบลอๆคิดๆหลงๆไปตามเพื่อนอย่างเงี้ยนะเพื่อนพาไปพอเพื่อนหยุดก็ไปไม่ได้ไปไม่เป็นละ สังเกตได้ไงบางครั้งมาแกล้งหยุดดูว่าใครมีสติสัมปชัญญะบ้างหยุดกึกหมดเลยไปไม่เป็น ต้องการทดสอบว่ามีสติสัมปชัญญะแค่ไหนแต่คนมีสติสัมปชัญญะก็ไปต่อได้สบาย อันนั้นเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มองข้ามไม่ได้การฝึกฝนเราจะไป ฝึกฝนแต่เรื่องใหญ่ๆลึกๆแต่เรื่องต้นๆเรื่องง่ายๆบ่ ตื้นๆอย่างเงี้ยเรายังไปไม่ได้เลยเรื่องลึกๆมันไปได้ไงมันมันค้านกันนะ นั้นเราก็ต้องไม่ควร ประมาทเวลาเดินจงกรมสร้างจังหวะไปมันเบื่อ ก็จับตัวไหนขึ้นมา พิจารณาอเนกชาติสังสารังสันดาวีสังอนิพิสัง ก็มาใช้ได้ เดินจงกรมไปมันฟุ้งซ่าน พาราหาเวปัญจขันธาพาราหาโรจปุคโรก็จะมา คิดอะทำไมสิ่งเหล่านี้สวดทุกวันทำไมไม่นึกขึ้นมาใช้อ่ะ ปล่อยให้มันง่วงอยู่อย่างนั้นปล่อยให้มันคิดอยู่ปล่อยให้มันเบื่อปล่อยให้มันขี้เกียจอยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่นึกอะไรออกไม่ออกเลยก็นึกว่ามันจำไม่ได้เพราะในช่วงที่สวดก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะจำไม่ใส่ใจที่จะ ระลึกด้วย นั้นเวลาเปิดปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นแทนที่บทสวดเหล่านี้จะนำมาใช้แก้ไขปัญหาได้ก็นึกไม่ถึงนึกไม่ออก เพราะเราไม่ได้สวดด้วยสติสัมปชัญญะ มันเลยใช้ไม่ได้นะ เพราะนั้นมาถึงไม่กลัวอุปสรรคปัญหาเพราะอะไรเพราะมันมี วิธีการแก้เยอะแยะไปหมด เป็นร้อยๆวิธี นะ เพราะนั้นปัญหามันมีหน้าที่เกิดมันก็เกิดตามเรื่องของมันเพราะชีวิตนี้คือปัญหา เมื่อเมื่อชีวิตนี้มันมีปัญหามันก็จะต้องศึกษาวิธีแก้ไว้เยอะๆเหมือนเรารู้ว่าชีวิตนี้ถ้ามันยากจนลำบากยากจนแล้วมันมีปัญหามันทุกข์ มันวิตกกังวลเราก็ต้องหา สิ่งที่แก้ไขไว้เยอะเราก็สมมุติว่ามันเป็นเงินทองของข้าวอะไรก็แล้วแต่มันจะแก้ปัญหาความขาดแคลนได้ ฉันใดก็ดีในการปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลสเนี่ยตัวอุปสรรคปัญหาก็คืออวิชชาตัณหาอุปทาน ที่อะไรที่จะมาแก้มันก็ต้องศีลสมาธิปัญญามาแก้เราก็ต้องฝึกอารมณ์ศีลสมาธิปัญญาของเราเนี่ยให้มันเข้มแข็งเอาไว้ เมื่ออวิชชาตัณหาอุปทานมาก็แก้ไขได้ทันที อันนี้เรารู้ว่าตัวอุปสรรคปัญหารู้อย่างดีทีเดียวแต่ว่า ไม่สั่งสมวิธีการแก้เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นเราก็ ยอมจำนนมาเรื่อยไปเพราะว่าเราไม่ระลึกถึงว่านี่ตัวอุปสรรคปัญหาคือตัวนี้นะอวิชชาตัณหาอุปทาน เพราะนั้นตัวแก้มันคือตัวนี้นะพุทธเจ้าบอกให้บทนะ แล้วก็มันตรวจสอบศีลของเราว่าเราทำอะไรผิดพลาดบกพร่องตรงไหนบ้างไหม พูดอะไรผิดพลาดบกพร่องตรงไหนบ้างไหมสำรวจ ตรวจสอบสมาธิว่าจิตของเราณปัจจุบันในจิตของเราเป็นไงตั้งมั่นดีหรือยัง ไม่ใช่นั่งเสพความสงบไปวันๆไม่นั้นไม่ใช่สมาธิแบบพุทธ สมาธิแบบพุทธนั้นท่านจำกัดล็อกเอาไว้เลยเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้หนึ่งจะต้องมีปริสุทโธ ต้องทำไปแล้วต้องผ่องใสต้องแจ่มใสสองสมาหิโต อารมณ์ต้องตั้งมั่นไม่วอกแวกหวั่นไหววุ่นวาย ประการที่สาม กัมมนิโยพร้อมใช้งานได้ทันที นี่คือสมาธิแบบพุทธต้องมี definition หรือนิยามทั้งสามตัวเป็นตัวล็อกเอาไว้ถ้าคุณจะไปทำมั่วๆว่านั่งยังไงก็ได้ไปนั่งสมาธิไม่ได้ ต้องหนึ่งต้องทำไปแล้วต้องจิตใจต้องแจ่มใส สองต้องตั้งมั่นสามต้องพร้อมใช้งาน ปริสุทโธ สมาหิโตกัมมนิโย ถ้าเป็นท่านไม่เคยใช้คำว่า สงบ สันติหรือสมถะไม่ใช้แต่คนเราก็ไปทำแบบนั้นนะ ทำแบบที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสเอาไว้นะมันถึงไปไหนกันไม่ได้ไง เพราะนั้นเองมา เองก็ไม่ใช่ว่าจะหูหนาตาถั่วที่ยอมรับอะไรได้ง่ายๆเหมือนกันกว่าจะรับวิธีการของพ่อเทียนได้มาต้องตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกว่าอะไรมันเป็นอะไร เพราะเราเรียนปริยัติมาแล้วนี่ เราจะมารับปฏิบัติแบบวิธีที่มันไม่มีปริยัติเนี่ยเพราะอะไร ก็ต้องมาตรวจสอบให้มาลงตัวกันหมดเราถึงจะลงมือปฏิบัติ พอปฏิบัติแล้วก็ไม่ลังเลก็ทุ่มเทใส่เต็มที่เลย มันก็ไปตามรีตตามคองตามทำนองตามหลักของมันอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาด คนไหนสอนอะไรพูดอะไรมาเนี่ยเรามีหลักแล้วเอาหลักไปจับปั๊บถึงเธอรู้เอาตรงนี้มันผิดตรงนี้มันถูก รู้ได้เลยว่าคนนี้สอนใช่หรือไม่ใช่เพราะเรามีบรรทัดคือคำสอนพระเจ้าเป็นบรรทัดไว้อยู่ ใครจะเฉออกนอกวงนอกทางเนี่ยเอาบรรทัดไปวางปั๊บเรารู้เลยว่าเอออันนี้มันใช่อันนี้มันไม่ใช่ นะ ดังนั้นเองเรา ทำการทำงานทุกอย่าง เรามีไม้บรรทัดเรามีไม้โปรเรามีลูกดิ่ง เรามี ประหลอดน้ำเรามีเส้น เชือกเพื่อจะวัดความตรงความแม่นของการก่อสร้าง ชั้นใดก็ดีเรามีพระไตรปิฎกคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นไม้บรรทัด เป็นลูกดิ่งเป็นประหลอดน้ำไว้แล้วเราก็ต้องศึกษาจดจำใช้ให้เป็น เมื่ออะไรที่มันผิดแผกแตกต่างมัน ผิดแปลกแหวกแนวไปเราก็จะได้ไม่ถูกล่อถูกหลงถูกจูงถูกชักไปในทางผิดได้ เหมือนกับเราคนที่ขีดเส้นปั๊บเนี่ยเขาบอกว่าตรงไง เราเอาไม้บรรทัดของเราไปวัดดูตรงจริงไหมเราก็จะรู้ว่าตรงไม่ตรงนะ คำสอนของครูบาอาจารย์เป็นร้อยเป็นพันทุกวันเนี่ย ถ้าเรามีตัวนี้ชัดเจนแจ่มแจ้งเนี่ยเราเอานี้ไปวัดปั๊บเรารู้ว่าองค์ไหนใช่อาจารย์ไหนไม่ใช่เนี่ยก็จะรู้ทันที เราก็จะไม่หลงตามไปโดยที่ไม่พิจารณา นะ เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ทุกครั้งมีความหมายให้เราได้จดจำ ให้ศึกษา ปริยัติ ก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาเรียนนักธรรมบาลีแบบพระแบบเณรแบบอาตมาหรอก แต่แค่นั่งสวดทุกวันแค่มีสมาธิในการสวดมันก็จำได้ทั้งหมดละ สวดมนต์แปลเล่มนั้นนะ นะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้พิจารณาใช้ให้ถูกต้อง แล้วก็เราจะได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องปลอดภัยนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุในความอดทนความตั้งใจฟัง และจะนำไปใช้ได้ถูกต้องกันทุกคนทุกท่านเทอญ